อ่า ยิ่งดึกยิ่งสีเข้มมาแล้วยาแสงเหนือนะ สวัสดีทุกคน แสงเหนือหน้าบ้านเรา โอ้ยคักแท้โอ้ เอาไปเร็วมาก ว้าว สวย อ่า นู่นยาวไปถึงทะเลเลย ดูเหมือนกำลังเคลื่อนย้ายไป เคลื่อนย้ายไปมานะคะ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อ่างามแท้ โอ้ย สวยมาก โอ้ย ขาแข็งแล้ว <laughs> ใส่ถุงเท้าคู่เดียว โอ้ย หนาวดิ อ่างามแท้ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งกันแป๊บนึง